วันนี้ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากเลยคือว่าเราจะอยู่กับอนาคตยังไงในแบบที่เราปรับตัวได้ตลอดเวลา
ครับ
สิ่งที่ต่างผมว่าหนึ่งที่บอกว่าประสบการณ์คือคนเราเห็นหน้ากันเพียวๆเนี่ยปิดกล้องเบื่อ
ครับ
แต่พอเราบอกพาเข้ามาในปึ้งในฉากเนี่ย
โอ้
มันอยู่กลางเมืองเงี้ยครับคนก็จะว้าวมากเฮ้ยมันคืออะไรแบบไหนถูกที่สุดในตลาด
นี่ ฮะ สุดในตลาด
value ที่สุดในตลาด
มาแต่ตัว
มาแต่ตัวสมมติสินค้าเป็นมือถือผมบอกโอเคงั้นทีมงานจัดมือถือมาเลยนะครับ
โอ้โห
นี่ครับ
โผล่มาเลย
นี่เลยคุณก้องอยากจะเล่ากล้องอยู่ตรงไหนแบบไหนระบบเราทำให้หมดเลยนี่ครับก็เรียนกันแบบนี้เลยนะครับ
โอ้โห นี่เหมือนแอนโทนี โรบินส์ นี่ขอต้อนรับเข้าสู่ KongStory ครับวันนี้เหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบไปงานอีเวนต์หรืออยู่ในธุรกิจอีเวนต์นะฮะวันนี้จะพามาดูงานอีเวนต์แห่งโลกอนาคตครับไม่ใช่อีเวนต์อย่างเดียวนะฮะการเปิดตัวสินค้าการจัดประชุมสัมมนาการมี fan meeting ที่ปกติต้องใช้คนเยอะๆแล้วเราก็สามารถไปรวมกันได้นะฮะแต่โควิดบอกว่าเราทำไม่ได้ถ้าทำไม่ได้งั้นสัมมนาในอนาคตจะเป็นอย่างไรวันนี้ครับจะพามาดูวิธีการจัดงานของอีเวนต์ในโลกอนาคตครับกับที่นี่ฮะ FutureOne นะฮะที่เป็น Virtual Studio Complex ที่แรกในประเทศไทยครับ พี่พลสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้วันนี้ขออนุญาตนะฮะบอกเพื่อนๆเอาไว้ว่าจะพามาดูงานสัมมนาการประชุมการจัดอีเวนต์ของโลกอนาคต
ยินดีต้อนรับสู่ FutureOne นะครับพี่ก้อง
Future One มันคืออะไรครับพี่ก่อนอื่น
ผมทำออฟไลน์ด้านอีเวนต์มา 17 ปีทำด้วยความคุ้นเคย
ครับ ฮะ
หลับตาทำก็ได้นั่นคือสิ่งที่เราทำมาตลอด 17 ปีครับโควิดทำให้เรางงไปเดือนหนึ่งเอ๊ะต้องยังไงดีนะครับลูกน้องอยู่กัน
ครับ
30 ชีวิตตอนนี้พูดตรงครับเราไม่รู้ว่าอนาคตจะคืออะไรก็เลยเป็นที่มาว่าวันนี้เราต้องไปสู่อนาคตแล้วเป็นที่มาคำว่า
ครับ
FutureOne เป็นจุดหนึ่งที่เราตั้งคำถามว่าถ้าจัดอีเวนต์ไม่ได้เนี่ยรวมคนไม่ได้เนี่ยมันมีวิธีอื่นอีกไหม
อ๋อ
ที่สามารถที่จะรวมคนให้มาอยู่ด้วยกันและยังได้ประสบการณ์เหมือนตอนที่เข้าอีเวนต์จริงๆ
เพราะว่าหัวใจสำคัญของการจัดอีเวนต์คือ
ประสบการณ์ครับคือ
ฮะ
experience ประสบการณ์ซึ่งทุกคนก็รู้สึกว่ามันไม่มีอะไรทดแทนได้อะ
ครับ เพราะแต่ก่อนพี่คงจัดงานเป็นร้อยๆพันๆคน
ใช่ครับ
มากสุดกี่คน
แสนคนครับ
แสนคน
เขาดาวที่เราจัด
เขาดาวที่ไหนครับ
ครับผมที่ขอนแก่นครับ
อ๋อ หลังจากนั้นโควิดบอกเราว่าเราณตอนนี้เรายังไม่ควรทำกิจกรรมที่คนรวมกันเป็นพันๆหมื่นๆคน
ใช่ครับ
แล้วพี่ทำยังไงครับ
ตอนแรกคิดว่าจะกลับไปทำไร่ที่บ้านแหละ
ที่เจ้าคุณปู่ทิ้งไว้ให้ประมาณ 2,000 ไร่
ใช่ครับ
ฮะ
ไร่เดียวนะก็เลยคิดว่าถ้ารวมคนผ่านออฟไลน์ไม่ได้เนี่ยต้องมีระบบหนึ่งที่รวมคนด้วยกันซึ่งตอนนั้นน่ะซูมเนี่ยปังมากแต่สิ่งหนึ่งที่เราพบเลยคือประชุมผ่านซูมเนี่ย มันไม่ได้อรรถรสครับ มันอยู่ใน fix frame
ครับ
และสิ่งที่เราพบคือพอคนไม่ได้ประสบการณ์เนี่ยคนก็จะปิดจอ แล้ว engage ก็ลดลงลดลง มันก็เลยเป็นที่มาว่า เอ๊ะทำยังไงเราจะดีไซน์บรรยากาศเนี่ย
อ่า
ให้คนที่อยู่ในจอเสมือนว่ากำลังอยู่ในอีเวนต์จริง
อ่า
เราก็เลยเหมือนคิดว่างั้นเรามาเนรมิตโลกเสมือนจริงที่เรียกว่า virtual แต่ประสบการณ์เนี่ยจริง ๆ เลยที่เกิดขึ้น
แต่ขอบอกก่อนนะครับเรื่องราวเห็นนี้เกิดขึ้นจริงแล้วเวลาพี่จัดมีคนมาสัมมนากับพี่เป็น
ครับ 2,000 คน
2,000 คน
ครับ engage 90% คนนี่อยู่ครบเต็มชั่วโมง
สุ อ๋อเปิดสัมมนามาแล้วกี่ครั้งครับ
ครับ ครับ ผมจัดเดือนละครั้งปีที่แล้วเนี่ยก็มา
เดือนละครั้ง
12 ครั้ง
ครับเดี๋ยวเราไปดูด้วยได้ไหมให้เห็นเลยว่าไอ้เวลาจัดคนเป็นพันๆคนเนี่ยแล้วมีประสบการณ์เหมือนอยู่จริงๆเป็นยังไง
ไปดูเลยครับพี่ ผมจะพาเข้าสู่โลกอนาคตนะครับนี่คือพื้นที่แค่
ครับผม
45 ตารางเมตร
ประมาณคอนโดหนึ่งห้อง
เท่านั้นเอง แต่สิ่งที่เรามองไว้เลยคือว่าไม่ว่าจะจินตนาการหรือแบบไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันสามารถเนรมิตในพื้นที่เล็ก ๆ นี้ได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณก้องลองอยู่บนจอนี้นะครับ
อ๋อ
อันนี้เป็นจอ
ครับ
LED ซึ่งไม่จำเป็นต้องใช้ไซส์ใหญ่ เพราะเราจะผสมผสานระหว่างจอจริงกับ
เป็น
green screen เนี่ยเข้าเป็นเนื้อเดียวกัน
นี่คือโลกแห่งอนาคตนะฮะเราจะยืนอยู่ตรงนี้
ครับ งั้นเดี๋ยวผมพาคุณก้องไปอยู่ใน cargo เครื่องบินดีไหมฮะ
ฮะ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นสัญลักษณ์อะไรที่มันใหญ่ ๆ ได้อ่ะมันจะเริ่มตี
ครับ
grid แบบนี้นะครับเพื่อเชื่อมแล้ว
ครับผม
เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับว่าคุณก้องอยากจะเปิดตัวเครื่องบินรถไถรถยนต์ทุกอย่างเนี่ยมันสามารถเข้ามานี้ตัวนี้ตัวเด่นคือตัวเปิดตัว Product จริงออกมา
อ๋อเหมาะสำหรับเปิดตัว product
คุณก้องไอเดียมาว่าอยากเปิดตัวอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราเนรมิตให้ทั้งหมดเลย
ตังค์ก็ไม่ต้องออกมานะฮะที่นี่เป็นอยากจะเปิดตัวที่นี่ใช้ตังค์กี่บาท
เอามาด้วยครับ 120,000ครับ
120,000 บาท
จบเลยครับ ถูกที่สุดในตลาด
ถูกสุดในตลาด
value ที่สุดในตลาด แต่ถ้าผ่านรายการคุณก้องนะ 99,000 จบเดือนมีนาคมนี้เลยนะครับคุณก้องออเดอร์เลยไหมครับ
99,000 อ่ะใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวมาแต่ตัว
ใจเย็นนะครับ มาแต่ตัว
หมายถึงว่าผมมาเปิดตัวสินค้า
ใช่ คุณก้องมีสมมติสินค้าเป็นมือถือ ผมว่าโอเค งั้นทีมงานจัดมือถือมาเลยนะครับ
โอ้โห
นี่ครับ
โผล่มาเลย
นี่เลยคุณก้องอยากจะเล่ากล้องอยู่ตรงไหนแบบไหนระบบเราทำให้หมดเลย
อ๋อก็คือสมมติว่าเวลาเราเชิญนักข่าวมาเชิญลูกค้าเรามาแล้วเราก็พูดอย่างนี้โอ้แต่120,000ถูกมากนะ
ถูกไหมครับ
ปกติจัดงานอีเวนต์120,000นี่
ตอนนี้ต้องล้าน up คุณก้องอยากได้แสงเพิ่มอะไรเพิ่มผมไม่ชาร์จตังค์เลยเพราะเป็นระบบ
ฮะ
virtual สมมติเปิดตัวรถยนต์ดีไหมฮะเทสลามาเลยเทสลานะครับ
อ๋อ ฮะอ่ะเปิดตัวรถยนต์ เฮ้ยรถมาพูดถึงรถรถก็มา
มา เลยนี่ครับ
เฮ้ยแล้วมันวิ่งอยู่ข้างหลังผมได้เลย
ใช่ครับ จริงๆก็คือเราเพิ่มจอได้นะครับตรงนี้เพราะนั้นมาแต่ตัวกับตังค์เดี๋ยวที่เหลือผมจัดให้ทุกอย่าง
อ๋อ ฮะ อ๋อเดี๋ยวจะหาว่าคุยทำให้ใครมาแล้วบ้าง
เพิ่งทำเปิดตัวรถยามาฮ่าอันนี้ร่วมทำกับทาง
ครับ
Phonolog แสงสีเสียง ระบบ Presentation เปิดตัวแบบไหนคุยกันเลย เราเนรมิตให้
โหนี่ขึ้นมาอย่างนี้เหรอ
แบบนี้เลยครับคุณก้องครับ
ไอ้นี่คือมอเตอร์ไซค์เขียนเอาใช้กราฟิกเอา
เขียนเอาครับ ใช้กราฟิกเอา อันนี้เป็นการประชุม dealer ด้วยนะครับ นี่ครับ
มากสุดกี่คนเข้ามาเปิดตัวกับเรา
2,000 คน
2,000 คน
จริงๆ เพิ่มได้เลยนะครับ 2,000 3,000 เนี่ย Account เราเปิดจำนวน เพราะจริงเราก็ co ทาง Zoom Official Thailand อยู่แล้ว
ครับเปิดตัวสินค้าแล้วมอเตอร์ไซค์
สมมุติคุณก้องทำผมอยากทำสัมมนาอันนี้เป็นรูปแบบหนึ่งที่เราทำซึ่งคนชมเนี่ยเก็บเขาเรียกเหมือนเก็บ
ครับ
ticket เข้ามาชมนี่ครับ
ครับครับ
นี่เป็นเนรมิตรูปแบบสัมมนาที่มันดูแบบ ล้ำๆจริงๆอยู่ในห้องนี้เลยนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับอันนี้ก็เป็นรูปแบบสัมมนาในอนาคต
ครับ โหนี่นึกว่าอยู่แบบว่าหอประชุมใหญ่ๆหน้าตาอย่างนั้นเลยนะฮะเหมือนแบบว่าสยามพารากอนอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ ถูกต้องครับจริงๆอยู่ที่นี่เองครับ45ตารางเมตรผม
อ๋อมีงบมา120,000
<laughs> จัดได้
จัดได้เพราะจริงๆค่าสถานที่อ่ะที่รองรับคนเกินพันคนค่าที่ร้านกันนะ
จริงๆครับอันนี้มันคือระบบเข้าได้หมดแล้วก็รูปแบบดีไซน์จริงถ้าคุณก็ไม่อยากเสียค่าดีไซน์เพิ่มเนี่ยมันก็มี
ฮะ
pattern นะให้เลือกอยู่แล้ว
เพราะอนาคตจะเป็นยังไงไม่รู้แต่ว่าพฤติกรรมคนอย่างนี้เปลี่ยนแน่นอน
ใช่ครับ
ยังไงคนจะเข้าสู่ virtual จะใช้ออนไลน์มากยิ่งขึ้นแน่นอน
ใช่ ถูกต้องครับ
อันนี้สำหรับเปิดตัวสินค้านะฮะสำหรับที่จะมีสัมมนาเดี๋ยวจะไปดูอีกแบบหนึ่งที่ว่าสัมมนาที่เป็นคนร้อยๆคนพันๆคน
ใช่
หมื่นคนก็ได้แล้วก็
ใช่
fan meeting
ถูกต้องครับงั้นเดี๋ยวไปดูกัน
เดี๋ยวพาไปดูเผื่อว่าเราพบแฟนคลับ
ถูกต้องเลยโอเค
ไป โอ้พี่พลครับและห้องนี้คืออะไรครับ
ห้องนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งที่สังเกตเป็น green screen 100% เลยข้อดีของมันเลยก็คือว่าเทคโนโลยีอันนี้เป็นพื้นฐานราคาก็จะ
ครับ
standard นะครับไม่ต้องผสมกับ LED แต่ข้อดีคือว่าเนรมิตฉากได้ไม่จำกัดเหมือนกันเพียงแต่ภาพมันอาจจะต้อง
ครับ ครับ
fix frame หน่อยจะไม่ได้สามารถ move ได้
เผื่อเพื่อนๆอาจจะงงว่าไอ้เขียวๆที่ว่าคืออะไรอ๋อมันคือ green screen
Green screen มันเป็นสีที่เวลา die cut ระหว่างดิจิตอลกับ physical เนี่ยมันจะค่อนข้างเนียนที่สุด
ห้องนี้เหมาะกับใครครับเหมาะกับใคร
ห้องนี้เหมาะกับเรื่องของการศึกษาเรื่องของสัมมนาเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยถูกวางระบบไว้เนี่ยเพื่อรองรับคนเป็นพันๆคนได้
เป็นพันๆคน
ใช่ครับผม
หมายถึงสัมมนาเป็นพันๆคน
ถูกต้องครับ
ในแบบออนไลน์
ในแบบออนไลน์
แล้วมันต่างจากใช้ซูม
สิ่งที่ต่างผมว่าหนึ่งที่บอกว่าประสบการณ์คือคนเราเห็นหน้ากันเพียวๆเนี่ยปิดกล้องเบื่อแต่พอเราบอกพาเข้ามาในปึ้งในฉากเนี่ยมันอยู่กลางเมืองอย่างเงี้ยครับคนก็จะว้าวมากเฮ้ยมันคืออะไรแบบไหนแล้วก็เราดึงภาพพวกเขาเนี่ยเข้ามาอยู่ในระบบนะแต่ทีมซูมเข้ามา
ครับ โอ้ นี่ ฮะ อ๋อดึงอย่างนี้เลยอันนี้
นี่ครับแล้วก็ดึงคนทางบ้านเข้ามาอันนี้เป็นอันหนึ่งที่คุณก้องสามารถที่จะเห็นพวกเขาได้แล้วเขาก็เห็นเราได้ด้วย
อ๋อ ครับ
ยังไม่พอคุณก้องลองจิ้มสักคนหนึ่ง
ปุ๊บ
ปุ๊บคุณกิฟต์เนี่ยคุณกิฟต์คุยกับคุณก้องหน่อยครับคุณกิฟต์
สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครับอันนี้จริงๆเลยไม่ได้เป็น
จริงครับเนี่ยครับน้องนะครับขายกล้วยไข่อยู่ข้างหลังเนี่ย
<laughs> เสียงชัดไหมเสียงชัดไหม
สนใจรับสักเครือไหมคะ
โหเสียงเขาชัดมากเลยอ่ะ
ใช่ครับเพราะน้ำหลักโต้ตอบเนี่ยมัน real time
อ๋อนี่เหมาะสำหรับการศึกษาจัดสัมมนา
การศึกษาเลยมันจะทำให้การมีประสบการณ์เนี่ย 100% แล้วคนที่อยู่ฝั่งขวาเนี่ยเขาก็รู้สึกตลอดว่ามันไม่ใช่การดู
ครับ
YouTube อะครับนี่มันคือสดๆการศึกษาการ
อ่ะเหมาะสำหรับการศึกษาสัมมนาแล้วเหมาะสำหรับอะไร
training sales
ครับ
นะที่มีทั่วประเทศเนี่ยคุณใช้ระบบนี้ผมบอกเลยว่าการ engage ของเซลล์เนี่ยจะ effective กว่าเดิมแน่นอนอย่างงานที่ดูเป็น official ทางการหน่อยนะครับอันนี้ผมทำให้ปตท.
ฮะ ปตท.
นี่ครับ
โอ้
เขาก็ทางผู้บริหารบอกว่าอยากคุยกันบนตึกดาดฟ้า
อันนี้ ครับ
เราก็ขึ้นตึก Energy ให้เลยนะครับ แล้วก็ไปอยู่บนดาดฟ้าผู้บริหารก็พูดคุยกันบนตึกเลย
เออ
สังเกตว่ามันดีไซน์ได้หลากหลายไม่จำกัดพื้นที่
ครับ
หรือถ้าเป็นงานอีกแบบนึงก็ได้นะครับ คืองานที่ผมงานเรื่อง training
ครับ
นะครับ อันนี้ผมทำกับทางสมาคมไทยธนาคาร ซึ่งเรียกว่าเป็นลูกค้ารายแรกของเราในปีที่เราเจอโควิด
อ๋อ
จากเดิม 2 ปีแรกเราทำเป็นออฟไลน์ครับ เราโรดโชว์ไปตามมหาลัย พอเจอโควิดปั๊บผมก็บอกผู้บริหารแล้วว่าไปอนาคตด้วยกันไหมเพราะถ้าไม่ไปเนี่ยผมตายแน่เลย
ครับ
ก็เลยนี่ training คน 20,000 คนนะ
20,000 คน
เป็นโรดโชว์ซึ่งนักศึกษามหาลัยทั่วประเทศก็เข้าระบบนะทุกวันนี้เรายังทำอยู่เลยครับทำทุกๆ
ครับ เออ
สัปดาห์ เดี๋ยวโปรเจกต์ถัดไปนะครับเป็นงานด้านแฟนคลับบ้างก็ได้
ครับ
สมมติว่าแบรนด์อยากจะเอาดารากับลูกค้ามาเป็นแฟนคลับ
อ๋อ
meeting กันมีแฟนคลับ มีนักร้องศิลปินก็มาร้องเพลงอยู่ในพื้นที่นี้ เขาก็สามารถจะ interact กันก็มีการเหมือนกรี๊ดนะครับว่าโอ้โหพี่มิวกัฟเลือกใครแล้วคนนั้นก็ขึ้นมาพูดคุยด้วย
ฮะ อ๋อหมายถึงว่าเลือกเขาแล้วเขาก็มาแบบคุณขายกล้วยแขกเมื่อสักครู่นี้
ใช่ครับก็มาได้อีกทีหนึ่งเลย
โอ้มาได้ ฮะนี่ meet and greet meet and greet แล้วยังไม่พอ
โอเคยังไม่พอครับ มีงานด้าน award สมมติอยากได้งานประกาศรางวัล จะมอบรางวัลกันยังไง dealer อยู่ทั่วประเทศก็มอบผ่านระบบ
อ่า
virtual
คนนี้เหมือนนางงามจักรวาลเลยนะ
ใช่ครับ อันนี้คอนเซปต์แบบว่าอยากจะมอบรางวัลอยู่ภูมิภาคไหนก็มีการส่งรางวัลด้วยระบบดิจิตอลเนี่ยให้คุณรับรางวัลได้
เออ เออ อ๋อฮะ
นี่เลย แล้วก็สุดท้ายผมอยากให้คุณก้องทำมาก ๆ คือสัมมนาที่เป็นเรื่องของการ coaching นะครับซึ่งอันเนี้ยระบบเนี้ยสามารถที่จะรองรับนะครับแล้วเราก็ดีไซน์ได้ตามจินตนาการแบบนี้เลยครับ
อืม ครับ
เป็น cerebro เลยนะครับ ก็คนเนี่ยจะอยู่ตามหน้าต่างแบบนี้นะครับ
เออ
นี่ครับ
โอ้โห
ก็เรียนกันแบบนี้เลยนะครับ
นี่เหมือนแอนโทนีโรบินส์
inspire นั้นเลยนะครับผม
อ๋อ
อันนี้ครับสามารถดึงคนขึ้นมาเป็นภาพเดี่ยว
ได้จริง
coaching กันได้เลยอันนี้คนที่เป็นโค้ชเนี่ยระบบนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์
ๆฮะฮะ ครับอย่างที่พี่บอกว่านี่คือการเปลี่ยนไปของการจัดอีเวนต์ในอนาคตต่อไปนี้การประชุมก็เปลี่ยนไปด้วย
เปลี่ยนไปครับ
เราต้องปรับตัวให้ทัน
ปรับตัวครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า
อืม
2 สิ่งนี้ให้มันคู่กัน ถ้าโควิดระบาดอีกก็กลับมาใช้ virtual ถ้าโควิดหายก็กลับมาใช้อีเวนท์ที่เป็นออฟไลน์
ฮะ
วันนี้มันทิ้งไม่ได้แล้ว ผมคิดว่าสถานการณ์มันไม่ค่อยแน่นอน
อ่า
ก็ตีคู่กันไปได้เลย
เดี๋ยวพี่ผมก็ต้องคุยของโลกอนาคตนะต่อไปนี้ประชุมแบบเดิมไม่ได้แล้วเราต้องประชุมแบบโลกอนาคต
ครับ ไม่ได้แล้ว ใช่ครับเป็น
ฮะ
Smart Meeting Room สังเกตไหมครับห้องนี้เดิมเนี่ยผมมีพวกไวท์บอร์ดโปรเจคเตอร์
ไอ้ก้อนๆโทรศัพท์ตรงนี้
ปลาดาวนะฮะ
ปลาดาวโปรเจคเตอร์นี้รวมอยู่ในอันเดียว
ปลาดาวโปรเจคเตอร์ จบอันเดียวเลยครับ
มันคือ
มันคือ Smart TV ครับแต่มันเป็น
ฮะ
Smart ที่เป็น Meeting Conference
ปกติแล้วก็อันนี้ basic อันนี้เหมือนไวท์บอร์ดอันนี้ไวท์บอร์ดไวท์บอร์ดเวลาเขียนเสร็จจะลบหน้าเดี๋ยวขอถ่ายรูป
เหมือนทั่วไป อ๋อไม่ต้องถ่ายครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราส่งให้สแกนได้เลยนะครับคุณก้องสแกนปั๊บเข้ามือถือได้เลยหรือส่งเข้าเมลได้เลยทันที
อ่า ครับ
แค่เรานั่งในที่ประชุมเนี่ยก็สามารถส่งไฟล์จากมือถือขึ้นจอได้เลย
อ๋อ
แล้วก็ส่งภาพไปนี่ครับ real time
ฮะ
PowerPoint ไหมเรามี PowerPoint นะครับคลิปวิดีโอต่างๆเนี่ยก็ขึ้นได้เลยครับลากไปรวมกันได้หมดนะครับสมมุติ
ครับ ฮะ
play อยู่รู้สึกว่าชอบบูธนี้จังเลยก็แคปได้เลยครับปึ๊บ
ครับอ๋อ
แบบนี้แล้วก็สามารถที่จะแทรก
เขียนต่อได้
เขียนต่อได้นะครับแล้วก็ทั้งหมดนี้ไม่ต้องถ่ายรูปนะครับไม่ต้องถ่ายรูปแล้วจริงๆฟังก์ชันลูกเล่นมันค่อนข้างเยอะมากนะครับ
อ๋อ ไม่ต้องถ่ายรูป แล้วโทรศัพท์ได้ไหมโทรศัพท์ได้ไหมประชุมได้ไหมประชุมได้ไหม
โทรศัพท์ประชุมได้ครับ
อ๋อนี่ไง
ฝังซูมไว้ในนี้เลยครับ
ฝังซูมวันนี้เลย
ฝังซูมฝังระบบกล้องระบบไมค์ต่างๆและที่สำคัญครับระบบกล้องเป็นระบบ AI ครับคุณก้องพูดปั๊บมันจะไล่จับภาพเลยว่าใครพูดอยู่เวลาประชุมมันก็จะได้อรรถรสไม่ใช่ภาพนิ่งๆอย่างเดียวอันนี้ก็เป็นอันที่จบเลยนะกล้องเริ่มพูดเดี๋ยวผมพูดบ้างนะครับอ่ะกล้องมาทางนี้หน่อยนี่อันนี้ก็จะจบในที่ประชุม
ครับ ฮะ แล้วเสียงมันชัดไหมอ่ะ หุยชัดเว้ย
ครับเพราะว่า
ได้ยินเสียงผมชัดไหมครับ
คุณนุชอยู่ไกลมากนะครับอยู่ห้องตัดไป
ฮะ อ๋อจริงๆไม่ต้องซูมก็ได้นะ
นะครับ
จริงตะโกนเอาก็ได้เนอะแต่เป็นโลกอนาคตไง
ใช่ครับ
เออ
เพราะฉะนั้นจบที่เดียวไม่ต้องมีปลาดาวไม่ต้องมีโปรเจคเตอร์
อ่า
จอเดียวจบทุกอย่างเพราะนั้นผมคิดว่าพี่ก้องควรจะต้องมีไว้สักหนึ่งเครื่อง
กี่บาทนะเอาตังค์มากี่บาทนะ
ตัวนี้180,000ครับ
180,000สวย
ซื้อเถอะครับคุณก้อง
โอเคครับ
นะครับเสริม
อันนี้คือใช้สำหรับการประชุม
การประชุม
แห่งโลกอนาคต
ครับผม
เดี๋ยวจะมีอีกแบบหนึ่ง
conference ครับใหญ่ขึ้นไซส์ใหญ่ขึ้นนะครับคนนั่งกันสัก
อ่า
30-50 คนเนี่ยอันนั้นจะเป็นตัว Smart Conference Room เหมือนกัน
สำหรับเพื่อนๆนะฮะที่อาจจะไม่ได้บอกว่าอยากได้จอแสดงผลหลักแสนเรามีหลักล้านมาให้ดูนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้ให้สมฐานะเวลาที่องค์กรต้องการประชุมนะครับสังเกตจอด้านหลังนะครับ
ฮะ เออ
อันนี้เป็นจอที่เรียกเป็น
ครับ
Full HD
ครับ
เวลานั่งเนี่ยไม่แสบตา แล้วมองใกล้ๆนะเม็ดนี่ละเอียดมาก
เพราะมันไม่ใช่ทีวี
มันไม่ใช่ทีวีครับ มันเป็น LED wall
มันคือ อ๋อ
นะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีซึ่งสามารถติดผนังตามห้องประชุมได้ อันนี้คือความพิเศษของตัวจอที่ไม่ว่าจะอยู่แสงน้อยแสงมากเนี่ย soft ตาแน่นอน
ไม่แสบตาท่านผู้บริหาร
ไม่แสบตาฟอนต์เล็กๆนะครับก็สามารถที่จะเหมือนเห็นได้อย่างละเอียด
ครับ
แต่ความพิเศษไม่ใช่แค่จอครับพี่ก้อง
เออ ครับผม
เพราะผมบอกแล้วว่ามันคือโลกอนาคต เพราะฉะนั้นเวลาประชุมผู้ถือหุ้นต่างๆเนี่ยมันจะต้องเหมือนกับสตรีมมิ่งออกไปที่ข้างนอก ต่อไปคุณต้องไม่ต้องจ้างตากล้องนะครับ ไม่ต้องมีพวกเขาแล้วนะครับ
ฮะ
<laughs> เพราะว่าเรามีกล้องตรงนั้นครับมันเป็นกล้องระบบ
ฮะ
AI
คือ
จับเราเมื่อเดินไปตรงไหนมันจะจับได้เดี๋ยวผมอยากให้กล้องลอง
นี่คือโลกแห่งอนาคตนะฮะนี่นะฮะนี่คือ FutureOne นะครับแล้วก็ ต้องเดินมา
ใช่ครับคุณต้อง
เฮ้ย
เดินแบบอิสระเลยครับ
ฮะอยากให้เห็นข้างหลังอยากให้เห็นข้างหลังฮึบฮึบฮึบ
นี่ครับ ไม่ว่าจะแบบฮึบแค่ไหนมันตามตลอดตามเหมือนเจ้าหนี้นะครับตามทุกที่เลยนะครับ
ฮึบอ๋อ อ๋ พูดซะเห็นภาพเลยนะครับเนี่ย
<laughs> อันนี้ราคาจริงๆเนี่ยมันจะขึ้นอยู่ตามไซส์ครับอันนี้ที่ผมพูดว่าถ้าไซส์เนี้ยก็จะประมาณ1.6
อ๋อ
ล้าน
1.6 ล้าน
นะครับก็เอาออกได้หมดเลยนะครับ
ฮะ
จอโปรเจคเตอร์ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมีแค่
ครับ
2 ตัวเนี่ยครับก็สามารถทำ conference พูดง่ายๆคุณเหมือนมีสตูดิโอเป็นของตัวเองนะครับ
ฮะอยากให้สมฐานะกว่านี้ใหญ่กว่านี้ 3เท่าก็ได้
ใหญ่กว่านี้ก็เพิ่มได้เลยนะครับผมตรงนี้
ฮะ อ๋อเพราะมันเจ๋งคือสามารถแสดงผลอันนี้แล้วก็สามารถที่จะมี
ครับ กล้อง AI
ฮะรับมา
ที่จับมุมต่างๆได้
อ๋อเหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับ
นี่ ผมว่าเหมาะกับองค์กรนะครับที่ต้องมีการประชุมเหมือนมีสาขา
ครับ
มี dealer อยู่ทั่วประเทศเนี่ยเพราะฉากหลังเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนได้ตาม
ครับ
Presentation ของคุณ
ครับ
แล้วก็ระบบกล้องก็ไม่จำเป็นต้องอย่างที่ผมบอกครับว่ามันก็เป็นระบบ AI อยู่แล้ว
อันนี้
อันนี้ก็ง่าย
ได้คุยกับพี่พลวันนี้เหมือนได้เห็นของโลกอนาคตทั้งการปรับตัวของธุรกิจแล้วก็การปรับตัวของลูกค้าในอนาคตแล้วก็พฤติกรรมของพวกเราในอนาคตถ้าต้องบอกกับเพื่อนๆนะหนึ่งปรับตัวใช้เวลาแค่เดือนเดียวเองทำไมเร็วขนาดนี้
ครับ ครับ ใช่ ผมว่าอันหนึงเลยที่เราพบว่าวิกฤตเนี่ยมันเกิดขึ้นกับข้างนอกได้แต่ที่มันเกิดขึ้นไม่ได้อย่าให้มันวิกฤตที่ความคิดเราตอนนั้นเนี่ยผมเขาเรียกว่าเหมือนเราหยุดเลยว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรกับอนาคตได้บ้างสิ่งหนึ่งผมต้องขอบคุณ partner ทั้งหมดนะครับพี่ระบบจอแสงสีเสียงตอนนั้นนะพูดตรงว่าเรารวมตัวเอาจุดแข็งทั้งหมดมารวมตัวกันแล้วก็สร้างที่ชื่อว่า
ครับ
FutureOne ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นว่าผมคิดว่าความคิดแล้วก็ความมีมิตรภาพที่มาจับมือร่วมกันเนี่ยแหละครับผม
วิกฤตเกิดได้ข้างนอกแต่อย่าเกิดขึ้น
ที่ความคิดของเรา
ของเราเอง
ใช่ครับผม
ฮะและอันนี้แหละครับ FutureOne คิดว่าสิ่งนี้จะมอบประสบการณ์ต่างๆให้กับโลกอนาคตยังไงบ้างครับ
ผมว่าโลกในอนาคตยังไงก็มีความไม่แน่นอนเต็มไปหมดวันนี้ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากเลยคือว่าเราจะอยู่กับอนาคตยังไงในแบบที่เราปรับตัวได้ตลอดเวลา
ครับ
ระบบทั้งหมดที่เรานำเข้ามาครับเราเรียกมันว่าเป็น Future Business Solution ไม่ว่าอนาคตจะมีข้อจำกัดแค่ไหนครับระบบการเชื่อมต่อลูกค้าเชื่อมต่อผู้คนเนี่ยสามารถใช้เทคโนโลยีเนี่ยเชื่อมต่อกันได้และที่สำคัญคือต้องได้ระดับประสบการณ์ด้วย
ครับ และนี่คือเรื่องราวนะฮะของการปรับตัวทั้งในแง่ของธุรกิจและเรื่องราวของธรรมชาติของคนเนาะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามคนยังต้องการมีการสื่อสารการมี connect การปฏิสัมพันธ์กันและสำคัญที่สุดต้องมีประสบการณ์ชั้นเยี่ยมซึ่งกันและกันครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่พลมากและนี่คือธุรกิจที่ปรับตัวขึ้นจริงในประเทศไทยของเราครับขอบคุณนะครับ
ครับ ขอบคุณครับผม